ไปไหนกินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องดอกไม้
หยังบ่ทันได้กินอยู่บ่ทันได้กินน้องดอกไม้เขา
สิเมื่อกินเฮือนติ อืม เพิ่นมาขายเครื่องอยู่หวดอยู่ ปากเซ่กับตลาดโพนทองแต่บ้านจริงๆเพิ่นนั่นอยู่ไสเกาะทำไม
เมืองสุขุมา
อยู่สุขุมาพุ่น
บ่ค่อยได้ไป
บ่โอ้ โอ้ยซอสเด็ดซอสเด็ดซอสเด็ดบ่ได้เลี้ยวทาง ตำกันบักแห้งนึง ไปไปบ่เป็นหยัง เรียบร้อยแล้วครับไผอยากมาซ่อมมาแปลงวุ่นโฮมก็หักลมก็ขาดวะนี่ มาเด้อไผอยากมาซ่อมมาแปลงให้เพิ่นนี่หักล่ะ
นักแด
นั่งบ่ได้เด้อนี่
พ่อก็เฮ็ดเวียกบ่เป็น
พอดีหาลูกเขย
หาลูกเคยเก่งๆไงมาเสื่อมรถให้แม่เฒ่า
เอาบ่ นี่เด้ยืนอยู่เอาบ่
เอ้ยเอาเอาเอา
<laughs> แม่เฒ่า
แห้งอยากได้ลูกเคย
แม่เอาแล้วลูกเอาอยู่บ่ <laughs> นอกแล้ว เป็นอยากอายครับเป็นอยากอายผม <laughs> อืมเพื่อสิฮอดปากเซ่ครับสุดยอดดีๆชีวิตนี่
ไปเรื่อยๆ
จักสิว่ามีความสุขจักสิว่าลำบากจักสิว่าทุกข์จักสิว่ายาก เออคิดเอาเบิ่งเอาครับ
เบิ่งแต่ว่ารถนี่แหละ
เออ โอ้ยนึกว่าสิซ่อนเทิงซ่อนพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย เอาคือบ่นั่งพุ่น ไปแบบนี้เลยอ๋อมันแดดบกไปสิแม่ครับ เอาเล่าสู่ชีวิตขนาดเลยบ๊ายบาย ไปบ๊ายบาย จ้า สุดยอดครับดุมันแห้งไปกับแม่เพื่อสิฮอดปากเซ่เอาขึ้นเบิ่งไปแบบนี้เลย นี่นะครับวิถีชีวิตของสาวลาว บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาดนแล้วครับก็สวัสดีทุกๆคนครับหลายคลิปแล้วบ่ได้เอาหน้าเจ้าของออกก็ตอนนี้ก็อยู่ อ่าปากเซ่ครับเมืองปากเซ่แขวงจำปาสักสปป.ลาวครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับอากาศกำลังกำลังดี อากาศเย็นๆนิดนึงครับเย็นๆนิดนึงอากาศกำลังดีครับจะพามาเรื่องวิถีชีวิตยามมื้อเช้าครับของพี่น้องทางปากเซ่ครับสปป.ลาวครับวิถีอ่าชาวลาวครับ นี่ ก็มา ซื้อบักม่วงไปขายต่ออันนี้ก็เป็นรถ เขาห้องยังวะรถรถอันนี้เนาะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองปากเซ่เลยเนาะรถอันนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าหม่องอื่นนี่แทบจะว่าบ่มีก็ว่าได้เนาะมีแต่อยู่นี่
เออม่วง
อืม อันนี้ก็
ม่วงธรรมชาติ
อันนี้ก็บักม่วงธรรมศาสตร์ม่วงแก้วบ้านเฮาตัวนี้ทางนี้ห้องม่วงแก้วอยู่บ่
ม่วงหนังดิ
บ่โอ้บ่แม่นม่วงแก้วตัวนี้
อืม
ม่วงหนัง
เออเป็นม่วงหนัง
ม่วงหนังอืม
วันอยู่ว่าล่ะมาเที่ยวเมืองลาว
เมื่อวานครับ <laughs> มีเท่าใดก็ใส่บ่พอเงิน ว่าแต่ได้หลายได้หลายมาใส่เข้าไปแล้วแป๊บเดียว
แม่นอยู่ แต่ว่าใครอยู่ดอก
<laughs> บัดยามหาเราก็สิได้แต่ละกีบ
เนาะ
อืม
เขาด้วยเนาะ
เออ ไปเด้อครับเด้อบัดนี้อืม เออ บรรยากาศวิถียามมื้อเช้าครับ หน้าตลาดปากเซ่ โอ้นี่ ขายกันแนวนี้เลยลาดออกกลางทางเลย โอ้โหออกกลางไม่ค้าขายปลา ปลาน้ำโขงครับปลาน้ำโขงหลายครับอยู่นี่ ว่าก็ เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เอา มาพ่อบ่าวแม็กว่าแต่ว่าแต่ย่างห้อยโคกเลยมาพ่อกันอยู่ อันนี้ก็เพิ่นขายเป็ดครับนี่ ธุรกิจการบินบ่าวแม็กว่า ขายเป็ด บางมื้อก็มีเป็ดบางมื้อก็มีไก่ ก็เป็นเรื่องปกติเป็นวิถีธรรมศาสตร์เป็นวิถีธรรมดา อืม อันนี้ก็อุ้มลูกมาตลาดแต่เช้าเด็กอันนี้ขายหรือสิเมื่อ
ขาย
ขายบ่ ว่าแต่สิเมื่อ ขายคือกันขายป่าปลาหนองโขงครับปลาเนื้ออ่อนปลาแซ่บ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าตลาด แต่ว่าผมอาจจะบ่เข้าไปดอกเฮ้ยย่างเลาะไปพูนไปไกลเพิ่น อันนี้ก็เป็นรถโดยสารรถโดยสารก็จะบ่รู้ว่าไปไสแหน่มาแต่บ้านใดแหน่บุนี่ หยอกเด็กหน่อยซะบ่หยอกเด็กหน่อยซะบ่นี่ มาแต่เด็กแต่เดินครับ เอามาขายแม่ค้าก็รับซื้อต่อซื้อต่อก็ไปขายต่อ มาว่าท่านได้ลงรถเลยจับเอาเลย อู้ยมันหาโลมันบ่ล่ะ อู้ยตัวใหญ่ก็ดอกครับ ใหญ่แห้ง เป็ดกับเลือดแปลงแซ่บๆครับ ปลายอดมีแต่งามๆครับถือไปขายในบ่บัดนี้
ขายในก่อน
อืมอืม ขายนอกลูกค้าเริ่มบางกันยกเข้าไปทางในครับบัดนี้ผมก็สิบ่เข้าไปเด้อครับผู้ใดที่อยากเบิ่งก็ไปเบิ่งในช่องหมอแม็กครับแต่ผมก็สิย่าง เลาะข้างนอกครับเบิ่งบรรยากาศวิถีนี่ ซื้อไปขายต่อคือกัน เขามีแนวกินก็สิได้หาแนวกินคือกันล่ะ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับรถบ่ทันหลายคนบ่ทันหลายสายๆมานี่ก็จะรถติดเด้อรถจะหลายเส้นนี่ เพราะเป็นทางแยกไป ข้ามไปต่อเขต ต่อเขตกับข้ามน้ำโขงไปพุ่นละครับสะพานไปพุ่นละ สะพานไปไทยพุ่นละ คนลาวเพิ่นฮ้องต่อเขตครับ ทางหน้าก็จะมีวงเวียนครับวงเวียนแยกซ้ายแยกขวาขึ้นไปปากซองขึ้นไป อ่าลงไป เมืองโค้งสินะ ดอนเด็ดดอนค้อนพุ่นละ อันนี้ก็จะเป็นตลาดอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่นมาหับแม่เพิ่นมาขายเครื่องอยู่ตลาด แล้วก็จะพายางไปเรื่อยครับยางไปพูนพุ่นละ ทางเข้าตลาด นี่ครับวงเวียนครับ มาแต่ไทยก็ต้องเห็นครับวงเวียนตัวนี้มันเป็นโรงเรียนวงเวียน ปลาพปลาพยูนบอกว่าหรือปลาโลมาแต่น่าจะเป็นปลาพยูนนะผมว่าหัวมันถูๆนะครับถ้าสิว่าโลมาก็จักแม่นบ่ปลาคือบ่แหลมหั่นนะตรงที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมจำปาสักครับจำปาสักแกรนด์ก็เป็นโรงแรมหรูหราครับน่าจะขึ้นละราคาสูงพอสมควรครับ ผู้ใดมาไทยก็ต้องผ่านนี่แหละครับข้ามขัวมานี่ข้ามสะพานมานี่ครับมาแต่อุบลราชธานีก็ต้องผ่านนี่ครับ แต่ผมจะพาไปหากินข้าวเช้าครับ กินข้าวเช้า โอ้นี่ครับบอนจอดรถตู้ โดยสารปากเซต่อเขตต่อเขตเนี่ยคือไปผู้ใดอยากกลับบ้านนะครับเราก็มีเบอร์โทรพร้อมเบอร์โทรนี่ก็น่าจะเป็นเบอร์โทรลาวแล้วครับ ผู้ใดอยากกลับบ้านแบบข้ามไปไทยนะครับก็มีรถตู้จอดแต่ว่าเวลาเนี่ยบ่รู้จักคือกันมันบอกแต่ว่าบอนจอดรถตู้ว่าซั่น อันนี้ก็จะเป็นตลาดขายส่งครับส่งผักส่งหญ้าครับตอนนี้ก็ยังบ่หลายครับยามมื้อแลงครับจะหลายไงครับยามยามบ่ายๆนี่เยอะมากครับตลาดนี้ ของจะมาหลายขนาด ขายส่ง ตลาดดาวเรืองก็จะเป็นหม่องขายปีกตัวนี้จะขายส่งพวกผักพวกหยังจะมากองเต็มอยู่นี่ครับยามมื้อแลง เดี๋ยวเฮาย่างไปนี่แล้วเลี้ยวซ้ายไปนี่จะเห็นหม่องขายแพะขายแบะ ขายแพะขายแบะก็คนมาซื้อหลายคือกัน เพราะว่าทางนี้เพิ่นกินกันกินแบะ ขายแพะขายแบะขายหมูครับหม่องนี้ ก็จะมีซุมื้อครับเป็นตลาด ที่รู้กันดีนี่ หมูอุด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 
มันเสียเอาหาแสนก็ได้มันยังตัวเดียว
เห็นบ่ครับ
มันสิโดดกระเคงจนเขามา
ต่อรองราคาแต่ว่ามื้อนี้คนมาขายบ่ค่อยหลายเพราะว่ามันอยู่ในช่วง ตรุษจีน นี่ โอ้ยตัวใหญ่เลย แม่นสี่ห้าโลบ่เป็ดเพิ่น นี่เห็นบ่ครับ แบะแบะแบะ เอาไว้ขายเด้ครับนี่ ขายไปปิ้ง
โอ้ เออๆ
จะเอ
ก็สบาย ๆ ฮะ
ปิ้งอันใดแซ่บ
จั่งว่านี่ขึ้นกับปากแหล้
แม่นบ่
ว
ความแซ่บแล้วแต่ผู้มักเนาะ
เออ เราก็ว่าแซ่บ ซาวห้าเด้อนะ
ปิ้งยามมื้อเช้าครับ
โอ๊ย
มื้อแรกจองไว้ในเด้อ
อะ
อืมอืม
<laughs> และ
ปิ้งยามมื้อเช้าเป็นอันรู้การขายคุมื้อครับ
เออ
ขายมาจักปีแล้วนี่
โอ้ บ่แม่นสามสิบปลายปีแล้ว
โอ้ยขายจนเลี้ยงลูกใหญ่
เออ เลี้ยงลูกจนใหญ่ <laughs> ขายแต่บ่ทันเฮ็ดอันนี้
เออ
<chuckles> ขายแต่บ่ทันกันเคียนหำเอ้ย
ซุมื้อก็จนกั้นเขื่อนแล้ว
เออ ขายแต่ลูกแต่น้อย จนลูกใหญ่ ลูกแต่อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดขาย
บัดคนเคยแล้วมันอยากคนเคยแล้วมันอยากเซายากอยู่เดะเนาะ
แม่นแหล้ว
ขายตั้งแต่อยู่พู้น
เขาเขาไม่พอ
ฮ้านเออเอาข้าวให้นำเด้อ แก้ว
เออเคยเสี่ยงมันบ่มากเคยเสี่ยงมันบ่มากซื้อหาเอาแต่ซื้อแต่หาพระกีซื้อแต่เพราะว่าซื้อแม่อันเล็กปูพญานาคมันต้องไหนที่หาปีเป็นเหล็กหนู ปูพญานาคหาปีเป็นหนูกับอันนั้น กับสิบเจ็ดแล้วก็สิบหกกับเปิด
เอาละครับภาพที่เห็นตรงหน้าก็เป็นภาพบรรยากาศสะพานครับ สะพานภาพขัวออกข้ามจากปากเซ่ครับ ข้ามจากปากเซ่นี่แหละก็ไปต่อเขตนั่นแหละครับข้ามแม่น้ำโขงครับซึ่งแม่น้ำโขงบริเวณนี้ก็จะไหลผ่านเมืองปากเซ่ครับอยู่ซึ่งอยู่ไหลเข้ามาในสปป.ลาวนะจะไหลผ่านเมืองปากเซ่สำหรับหม่องที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นถนนที่เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับเขื่อนกั้นน้ำที่เพิ่นเฮ็ดใหม่แบบว่าก็สิมีคนมาออกกำลังกายเด้ ออกกำลังกายมาย่างมาเดินมาวิ่งมาปั่นจักรยานจังซี่นะครับยามมื้อเช้า ก็จะมีครับมื้อเช้านี่ก็เห็นหลายคนอยู่ตอนนั่งกินข้าว ก็เริ่มพัฒนาครับสังเกตเบิ่งตึกรามบ้านซองมีตึกใหญ่ๆสูงๆครับ เริ่มพัฒนาก็เริ่มปรับปรุงภูมิทัศน์เอาต้นไม้มาปลูกเอาหญ้ามาปลูกครับสำหรับฝั่งซ้ายมือนี่ก็ เออเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องทางสปป.ลาวหาปูหาปลา นี่แหละครับเป็นบรรยากาศเป็นวิถีครับก็ได้เห็น ต่อไปก็บ่แน่ว่าจักสิเหลือจักสิยั่งหรือบ่วิถีบรรยากาศแบบนี้ ได้ไงได้บ่ปลา บ่ได้บ่มื้อนี้ ช่วงนี้ปลาอิหยังมันขึ้น
ไปน้อย
ปลาน้อย ปลาหางเหลืองหรือว่าเนาะ ปลาจากบ่เขาว่าหยังแม่น
ปลาปากปลาเปลี่ยน
ปลาปากปลาเปลี่ยนปลาเอิญนี่เบิดแล้วเบิดฤดูเบิดหน้าแล้ว
หมดแล้ว
นึกว่าหิวปลาขึ้นมาดีใจเบิด <laughs> ท่าเรือบ้านอิหยังดอกนี่เขาว่าท่าเรืออิหยังก่อนนี่
ฮะ
ท่าบักท่าอิหยังก่อน
หา หาปลาปลาเอิ้นนี่แหละ
อืม อืม
หาพอมันเมือดงามเนี่ยพี่นาพุ่น
เบิดยามแล้วเนาะปีหน้าค่อยมาเบิ่งกันใหม่
พี่นามาเบิ่งกันใหม่
เออ ช่วงก่อนปีใหม่เนาะยามปลาเอิญ
เออบ่ได้ เรียน
เดือนสิบ
เรียนเรียนสงเหือ
สวงเฮือ
เดือนสิบเอ็ด
สวงเฮือสิบเอ็ดอืม
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
เดือนเจียง
ปลาเอิญนี่มีแต่โตซ้ำเล็กน้อยพอละ
วาย
หกเจ็ดโลก็สิ
สิบปลายสามสิบ
บ่มีบ่สิบปลายสามสิบอ่ะ
นี่
อ๋อสามสิบก็ซ้ำไปเลย ซ้ำคนไปเลยเออ
สี่ ได้มันสี่สิบโล
ว้าปลาเอิญเนี่ย
เออฮะ
ดอกกระเดี่ยมันไปอยู่ไสหลี่อยู่ไสคือใหญ่ปานนั้น
ว่าสิ
เออ ช่วงมันขึ้นนี่ปลาสิหลายแห้งเลยครับนี่
ว่าแต่เนี่ยเปิด
อืม ไปครับวันนี้เดี๋ยวเราพาเดินทางต่อ แม่ค้าขายแบะ
เบิดแก้วไม่ยังถอดแก้วออกถ้ามาเบิดแก้วเขาบ่ถอดแก้ว
หมูหน่อยครับนี่ยังเห็นเฮาเห็นอยู่ดอนตลาดนี่หลายหลายครับหมูตัวนี้ ตัวนี้ก็ประมาณ สามแสน สี่แสนครับนี่ แปดแสนเพิ่นว่า
วงแก้วแล้วก็ไปนั่งเอา
เออพอดีแสบพอดีหั่นละ ทั้งแสบทั้งแสบพอดี <laughs> โตเท่าใดก็หมูว่าหั่นนี่ <laughs> บัดเฮากล้องมาแท้ๆแต่บ่ว่าบ่ปากเลย
ย่านสบายขอย่าน
โอ้ยจังแม่นแล้วแม่ค้าขายแบะครับ ขายแบะขายหมูก็มาหาซื้อกันได้เพิ่นจะขายอยู่นี่ประจำประจำคู่มื้อคู่มื้อแต่มื้อนี้รู้สึกว่า สิน้อยเนาะ บ่หลายปานใด เข้าไปใส่เบิดคือบ่หลาย
แม่นหยังล่ะ
แบะเด้อ
เขาขายดี
เขาขายดีเขาเบิดก่อนเขาเมื่อแล้ว
แม่นเขาเบิดก่อน
เจ้าเด้ซะ
เปิดขายบ่ทันเบิดก็ไปนั่งต่อ
<laughs> นั่งต่อ
ถ้าขายบ่ได้เขาก็เมื่อก่อน
ขายเบิดแล้วก็เมื่อก่อนไปข่อยก็เมื่อคือกันล่ะ
แม่น
อืม นี่ครับมีทั้งแบะทั้งหมูครับขนใส่กันไปเลย ก็เป็นบรรยากาศเป็นวิถียามมื้อเช้าครับ พอได้เล่นพอได้หยอกพอได้อันนี้กันไป นี่ ตอนนี้ก็เป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหมูครับก็ตัวละนั่น กินข้าววะ เฮ้ยมันเฮ็ดหยังกันเด็กน้อยสองคนนั่น อืม ฮะ นี่เฮ็ดหยังกัน เล่นครับมาขายแบะกับกับแม่ ขายหมูไหม ได้หยังมาขายอีหล่า อ่าสองคนได้หยังมาขายลูก เฮ้อ
ขายหมูแม่ลูก
เฮ้อได้หยังมาขาย ขายหมู เอ้ยหมูตัวใดสิขายเฮ้อ
ยังอายของ
อยากอายกล้องโอ้โหว่ากล้อง อายกล้องหรืออายคน <laughs> ไปกันต่อครับบ่แม็กน่าจะถ่ายอยู่เอ่ออยู่วงเวียนเพิ่นบ่นี่ เออ นี่ก็มาฮอดวงเวียนแล้วครับวันนี้วงเวียนสี่แยกครับสี่แยกแยกไปไทยครับสำหรับไปไทยก็มีรถโดยสารนะครับรถโดยสารจากอุบลราชธานีฮอดเอ่อ ฮอดปากเซ่เลยครับ ขึ้นบขสอุบลฮอดปากเซ่ได้เลย ตลาดใหม่เมืองปากเซ่เดี๋ยวผมไปถ่าบ่แม็กครับ ถ่าบ่แม็กมาครับก่อน รถเริ่มหลายเริ่มวุ่นเริ่มไหวแล้วครับ เส้นนี้บ่ต้องห่วงเลยครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลงรถเยอะมากจนรถติดหมดแล้วครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตลาดพร้อมครับ คนรถเลี้ยวเข้า ตลาดครับ อย่างลบไปลบมาก็มาเข้าตลาดคือเก่า ว่าสิบ่เข้าตลาดก็ได้
แล้วยังไปซื้อกระโพดอยู่ใน
อืม
ปลาเด้อปลาเด้อ
ป่าเด้อป่าเด้อคนหลายครับแม่ค้าก็หลายครับเต็มเลยครับตลาดเช้า มาหาสาวสวยลูกสาม น้องนกคือเก่าครับ
งามคือเก่างาม
งามคือเก่า
แปลง
มาบ่ได้ก็งามคือเก่าแม่นบ่
มาบ่ได้แปลงบ่ทันท่า
<laughs> มื้อนี้ท่าแล้วบ่
ท่าแต่กระแปลงบ่ได้โค
<laughs> นี่ครับ ตอนแรกเขามานั่งขี่หลายๆเนี่ยว่าดึงกลับดึงไปดึงมางามแล้วครับบัดนี้ทรงผมเพิ่น <laughs> เขามาร้านนี้งามคู่คนครับ ออกไปนี่ผัวจนจำบ่ได้พุ่นละแต่ว่าอันนี้เข้าคู่มือออกคู่มือกับพ่อปันเก่าครับนี่
ขี้ร้ายคือเก่าหั้นแหละ
<laughs> แล้วล่ะครับบัดนี้ ตอนแรกอายุสี่สิบแปดบัดนี้เฮ็ดผมแล้วเหลือสามสิบเก้า <laughs> งามออกไปเลยครับนี่ ห่านในตลาดปากเซ่นี่นะครับมาใส่บริการได้ครับแล้วก็สิมาพ้อกับช่างตัวใหญ่ๆคนนี้แหละเฮ็ดเสริมรอแล้วก็ไปกันต่อครับวันนี้ก็ย่างออกจากตลาดครับโอ้ได้เมื่อหรือได้ขาย
ขายอะไรเนี่ย
อะ
พวกขาย
เอาเมื่อขายพุ่น
ตลาดสบายดี
ตลาดสบายดีอยู่โอ้อยู่พุ่นตลาดสบายดีพุ่นโอ้
ย่างอะไรนะกู
ย่างไป
ย่างค่ะ
ย่างอ้อมเอา
ย่างเอา
ให้ถือซอยอยู่บ่
ว่า
เออคือสิยิงแท้ <laughs> เพิ่นซื้อหวดไปขายครับเพิ่นตลาดสบายดีย่างเอาว่าซั่น
ย่างเอา
ย่างไปทางเดียวกันนี่ล่ะใกล้ๆกันนี่เด้อไปถือซอยอยู่ว่าจักหน่อยนี่ไป
จะซื้อไปจะไปบ่ได้
ก็ย่างไปนำกันนี่แหละเออนี่
ย่างได้ย่างได้
ได้หวดแล้วครับบัดนี้เมื่อก็เด้อบาดนี้เมื่อเด้อเสื้อบ่ว่าคันผมแล่นนี่แล่นนำบ่ทันเด้อแม่นบ่ <laughs> คันแล่นนี้สิแล่นทันบ่
บ่แพง
<laughs> บ่นั่นเออเออ
ไปนั่ง
เออไป
ย่าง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 
ย่าง <laughs> เพิ่นงงเลยเป็นผู้ใดเป็นอิหยัง <laughs>
จะอยู่
ฮะ
บ้านอะไรนี่บ่
อยู่ไทย
โอ้
นี่เด้รถข่อยจอดเหลืองๆอยู่นี่เด้
โอ้
แม่น
มามาเที่ยวบ่
ฮะ มาถ่ายคลิปลง YouTube
โอ้
เห็นทั่วโลกแล้วนี่
อืม
<laughs> ไปบ่นี่ส่งแค่นี้ละ
ก็ดีนะย่าง
เอออยู่ดีไม่แห้งค้าขายร่ำรวยซื้อได้ขายมัน
โอ้มีมีแฮะ
เออ
อืม
<laughs> ฮะเราเอาไปขายเราว่าบ่ขายกลางทางแล้วว่าเออขายตลาดสบายดีแล้วว่ะ
ไปตลาดสบายดีจะไปบ่
ข้ามเคยไปอยู่
ตลาดสบายดีไปอยู่บ่
เคยไปอยู่รถได้รถได้อย่าไปตามรถเขาได้เบิ่งได้อืมไปแล้วครับนี่นี่แหละครับเป็นบรรยากาศเป็นวิถีครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับบัดนี้ ออกจากปากเซมาก็ฮอด ตลาดโพนทองครับ โอ้ไฟรถคือเท่แท้ เท่ขนาดเลย
ไปเดี๋ยววะนี่
ว่าแต่อยู่ปากเซมาพี่ยังพ้อกันเนาะ
พี่มาพี่ว่ามาบ่วะนี่
พ่อมาสิเมื่อที่นี่
โอ้ยเสื้อสีเมื่อไว้แท้
สิเมื่อสิเมื่อ
ว่าที่คือบ่เห็นอยู่ตลาดบางเซ่
ยังคือเก่าครับแม่เฒ่ายังต้องการลูกเขยไทยคือเก่า <laughs> น้องน้องยังก็น้ำดอกไม้ แม่นบ่
แม่นน้องดอกไม้เอามาพี่นะ
น้องดอกไม้ ชื่อม่วนม่วนชื่อเพิ่นก็ดอก
น้องดอกไม้มาขายถุงน้องเนื้อคือเก่า
ยังยืนยันคำเก่า เขยไทยคือเก่าแม่นบ่น้องดอกไม้ <laughs> ขายปลาส้มครับเพิ่นก็จะขายอยู่ตลาดปากเซกับตลาดโพนทองครับสองตลาดนี่แหละ
ของตลาดแวะไปแวะมานี่
อืม แวะไปแวะมาตอนนี้ก็ตลาดวายแล้วเก็บเครื่องเก็บของสิเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
ขี่รถนี่นี่บ่ฮอดปากเซ
แม่น
ปู๊ เบิ่งเอาเด้อครับแม่เฒ่ากับลูกสาวสู้ชีวิตส่ำใดเบิ่ง
รถก็เหลือแต่ห่าง
เออ <laughs> รถก็เหลือแต่กลางแล้วเบิ่ง ตาไฟก็ มาจากไสบุนี่เท่ขนาดเลย ทั้งหน้าก็หลุดทั้งหลังก็หลุดทั้งข้างก็หลุดครับ เห็นเบิดคุแนว
ใจดีมาอุปถัมภ์รถให้เลย
เออ ผู้ใจดีมาอุปถัมภ์รถให้แน่แล้วว่ะ เอาเงินไปใส่เบิดขายปลาส้มแต่ละมื้อก็ได้
โอ้ยกินเบิด
กินเบิดแล้ว เก็บล่ะ นี่ก็ไปแล้วบัดนี้ อย่าฟ้าวไป
อะไร
ให้เว้านำแน่
โอ้ยเบายังเนาะโอ้ยมันสิเห็นสิวข่อย
<laughs> มันเห็นเบิดฮอดหูขุมขนอ่อน เห็นมึกกูเส้น
<laughs> กะยาก้อยอยติล่ะ
บ่ขายหยังมื้อนี้
มาขายไก่
เบิดแล้วบ่ไข่
เบิดแล้วโอ้ยฉันมาขาวไก่แท้
<laughs> เห็นหน้าเจ้าของอยู่บ่
เห็นอยู่
งามบ่
เข้าไปเข้ามาอยู่ <laughs>
<laughs> แม่ค้าขายไข่ครับฮะ
ขายเบิดแล้ว ขายไก่
ไก่หรือไข่
ไก่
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 บ่ ไปรถเขามาเขาสิหายเอา โชคดีรอบหน้าจังพ้อกันใหม่ เฮ้ยแล้วแล้ว
อ๋อพี่ให้เจ้า
หันซ้ายหันขวาแล้วแล้ว มาฮอดยามเพิ่นเก็บเครื่องพอดี ไปไหนกินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องดอกไม้
จ้า ยังบ่ทันได้กินอยู่บ่ทันได้กินน้องลงมาเขา
สิเมื่อกินเฮือนติ อืม เพิ่นมาขายเครื่องอยู่หวนอยู่ ปากเซกับตลาดโพนทองแต่บ้านจริงๆเพิ่นนั่นอยู่ไสเกาะทำไม
นางสุกุมา
อยู่สุขุมาพุ่น
แม่น
คือบ่ไปขายตาอูนำเขาบ่ไปขายตาอูดอนตลาดพุ่นนั่น
บ่ค่อยได้ไป
บ่โอ้ โอ้ยซอสเด็ดซอสเด็ดซอสเด็ดบ่ได้เลี้ยวทาง ตำกันบักแห้งนึง ไปไปบ่เป็นหยัง
พ่อใหญ่เพิ่น
เออ โอ้ย
กาผิดกาผิด ผิดจังหวะ
ดีแต่ข่อยบ่ไปยืนเหลี่ยมนั่นเนาะสันหนีบข่อยใส่รถสิตายเลย
ผู้ที่ดูเคยดูเคยเขาเรียงรถเลย
เอ้ย ลูกเขยขาเพ่พอดีเลย ผู้ใดครับบัดนี้แม่เฒ่าหรือลูกสาว
แม่เฒ่าแม่เฒ่าลูกสาวขับรถบ่ได้บ่เป็น
แม่เฒ่า ลูกสาวครับบ่เป็น <laughs> ลูกสาวครับนี่บ่ฮอดเฮือนเนาะ
โอ้แม่เอ้ย
แวะข้างคลองก่อนอุ้ยหักเลยนี่ เฮือหลี อุ้ยนี่
ฮักแล้วเห็นบ่ฮะ
หักเลย เรียบร้อยแล้วครับไผอยากมาซ่อมมาแปลงวุ่นโฮมก็หักลมก็ขาดวะนี่ มาเด้อไผอยากมาซ่อมมาแปลงให้เพิ่นนี่หักล่ะ
ฮักแล้ว
นั่งบ่ได้เด้นี่ คันนั่งนี่หักลงเลยนี่
เออ สร้างมัน
อืม
เสีย
ไปไปแปลงอีกบ่หลายดอก
ไอ้ขอบใจขอบใจไปก่อนเด้อลูกเคยด่า
ไป สู่ชีวิตขนาดแม่เฒ่าก็ได้
เคยด่าได้นี่ ลูกเคยด่าได้ลูกเคย
มาดูตามดูให้เป็นลูกเขยแล้วเนาะ <laughs> ลูกเขยล่ะนะ
พ่อเด้อเด้อตลาดนั่นตลาดนี้
พ่ออยู่เรื่อย บ่คิดว่าสิได้พ่อกับพ่อมื้อนี้นะ
เคยสองคน
<laughs> ไปตลาดปากเซ่ก็บ่ได้ว่าสิไปหาก็บ่ได้ไปหาเด้ก็นึกว่าสิอยู่หั่นล่ะแต่บ่ได้ไปเด้
ไปบ่
อืมแม่น ไปอยู่แบบบ่ได้แวะไปหาหม่องเจ้านั่งหั้นนะ มาโพนทองผัดมาพ้อเลยน้องดอกไม้
ไม่มื้อนี้คือผมต่าง
<laughs> ยังน่ารักคือเก่าครับน้องดอกไม้
เขาค่ะ
เออ ถ้าได้เปิดร้านซ่อมสิเชื่อมให้ฟรีแล้ว
เพราะว่าข่อยเฮือนข่อยมันบ่มีผู้ชายเฮ็ดเวียกเป็นพ่อก็เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้บ่เป็นเออ
บ่ มีพ่อผู้เดียวพ่อก็บ่เป็น
พ่อก็เฮ็ดเวียกบ่เป็น
พอดีหาลูกเขย
หาลูกเคยเก่งๆไงมาเสื่อมรถให้แม่เฒ่า
เอาบ่ นี่เด้ยืนอยู่นี่เอาบ่
เอ้ยเอาเอาเอา
<laughs> แม่เฒ่า
แห้งอยากได้ลูกเคย
แม่เอาแล้วลูกเอาอยู่บ่ <laughs> นอกแล้ว เป็นอยากอายครับเป็นอยากอายผม <laughs> ธรรมดาเป็นสาวอยู่ยังอยากอายอยู่ ไปเมื่อเมื่ออืม
ใจ
สุกซอยเอาไปไปไป
ใจละลายเมื่อ
อืมเพื่อสิฮอดปากเซ่ครับสุดยอดดีๆชีวิตนี่
ไปเรื่อยๆ
จักสิว่ามีความสุขจักสิว่าลำบากจักสิว่าทุกข์จักสิว่ายาก
เองเนาะ
เออคิดเอาเบิ่งเอาครับ
เบิ่งแต่ว่ารถนี่แหละ
เออ โอ้ยนึกว่าสิซ่อนเทิงซ่อนพุ่นบ่เดี๋ยวนี้โอ้ย
นั่งดูมัน
เอาคือบ่นั่งพุ่น
เอาแดด
ไปแบบนี้เลยอ๋อมันแดดบกไปสิแม่ครับ นี่แหละครับชีวิตน้ำดอกไม้ครับ <laughs> ชีวิตน้องดอกไม้สาวลาวสู่ชีวิตขนาดเลยบ๊ายบาย ไปบ๊ายบาย จ้า สุดยอดครับดุมันแห้งไปก็แม่เพื่อจะหอดปากเซ่เอาขึ้นเบิ่งไปแบบนี้เลย นี่นะครับวิถีชีวิตของสาวลาว ให้ขามน้ำแน่ <laughs> แม่ค้าครับขายเครื่องจักขายหยังเนี่ย
ขายขนมครก
ขายขนมโคก เบิดแหละเกี้ยงอับตับ ขายเบิดครับสุกรถมาขายขนมโคก
เอิ้นดอทางนี้
เออฮะ
เอิ้นดอ
เอิ้นรอดิสุกล้อเนาะ
แม่น
สุกล้อมาขายขนมครกครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศเป็นวิธีครับ <laughs> ลูกผัวมาส่งกับสุกรถมาเลย <laughs> ไปเมื่อเด้อ <laughs> จ้า